เผย 3 งานออนไลน์ คุณก็ทำได้ได้เงินจริงไม่จกตาครับ สวัสดีครับทุกคน เรื่อง วันนี้นะครับอยากมานั่งคุยสบายๆหน่อยนะครับ เรื่องที่หลายๆคนถามมาบ่อยมากนะครับ หารายได้ออนไลน์ ทำเงินได้จริงไหมครูเต่านะครับ หรือว่ามันยากแค่ไหน มีบางคนลองแล้วทำไมไม่ได้สักทีนะครับ ครูเต่าขอพูดตรงๆนะครับว่าทุกงานออนไลน์เนี่ยทำเงินได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณลงมือทำจริงและถูกที่ถูกเวลานะครับ แล้วก็ทำต่อเนื่อง แต่วันนี้ครูเต่าจะมาบอก 3 งานออนไลน์ที่ครูเต่าคัดมาแล้วนะครับ ว่ามือใหม่ก็ทำได้แล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Shopee Affiliate นะครับ ข้อดีคือไม่ต้องสต็อกของแต่เลือกสินค้าที่เราถูกใจได้ที่เราใช้ที่เราอินนะครับ แต่ ข้อเสียนะครับก็ค่าคอมมันก็จะน้อยหน่อย แล้วก็คู่แข่งเยอะต้องทำคอนเทนต์ที่แตกต่างนะครับ แต่ข่าวดีครูเต่ามีความลับจะบอกท้ายคลิปนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือคลิปสั้นนะครับ ทั้ง Reel TikTok แล้วก็ YouTube Short นะครับ ข้อดีคืออัดวิดีโอครั้งเดียวนะครับ แล้วลงได้ 3 ที่เลยนะครับ แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้องทำอะไรให้มันแตกต่าง ต้องหยุดนิ้วคนดูให้ได้ภายใน 2-3 วินาที ไม่งั้นคนเลื่อนผ่านเราก็ไม่ได้อะไรนะครับ ต้องหาไวรัลให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ 3 เขียนแอปหารายได้จากโฆษณาหรือพรีเมียมนะครับ อันนี้ต้องมีพื้นฐานด้าน programming นิดนึงนะครับ รายได้เนี่ยมาจากคนดูโฆษณา แบบ มันอัตโนมัติเลยแม้กระทั่งตอนที่เราหลับครับ ถ้าแอปดีๆเนี่ยเขาจะเล่นไปตลอด หรือบางแอปถ้า เขียนแอปโดยที่สมัครสมาชิกโดยที่ตัดโฆษณาออกไป มันก็จะมีรายได้เข้ามาตลอดเป็นรายเดือนนะครับ ฟังดูเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่า ข่าวดีของเราคือมีเจ้า AI นะครับ เจ้า AI จะช่วย คิดไอเดีย ช่วยทำบทความ ช่วยออกแบบสเต็ป ช่วยเขียนโค้ด ช่วยทุกอย่างที่คุณมีปัญหาตอนนี้นะครับ แต่ว่าจำไว้นะครับ AI เป็นแค่เครื่องมือ รายได้จะเกิดก็ต่อเมื่อคุณเอาหัวและแรงของคุณลงไปทำจริงๆนะครับ ฝึกตอนแรกมันจะต้อง เหมือนทุกครั้งนะครับ ลงไปตอนแรกมันจะ ไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆ มันต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น พ่อแม่ทำงานประจำหรือเลี้ยงลูกอยู่บ้าน หรืออาชีพอะไรคุณก็สามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆได้ แล้วก็ เป็นรายได้เสริมช่องทางที่ 2 รายได้ที่ 2 ที่ 3 ของคุณได้นะครับ จนแบบวันหนึ่ง มือถืออาจจะแจ้งเตือนรายได้คุณเข้ามาในตอนหลับก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้เทคนิค การเริ่มต้นที่ดี อยากลองเริ่มในแบบที่คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกจากประสบการณ์ของครูเต่านะครับ ก็ติดตามเพจครูเต่าไว้นะครับ เพราะว่าครูเต่าอยากให้ชีวิตทุกคนง่ายขึ้นครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ